ตื่นนอน
เดี๋ยวจะขอบิดเมื่อกี้นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่แน่จะเดี๋ยวจะได้
จะได้วิธีการที่ถูกต้องด้วย
ดูที่ถูกใช่ค่ะ
โอเค
นะคะโอเคเวลาลงพยายามลงตะแคงลงนะคะ อย่าพยายามลงเรือนอนหงาย
นี่นอนหงายค่ะ
นอนในท่าศพนะคะ
นอนท่าศพค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วก็อยู่ในท่าเตรียม
ในท่าเตรียมค่ะ
เพื่อจะบิดหลัง
อ๋อ นี่คือวิธีการที่ถูกต้อง
เสร็จแล้วมือด้านนี้จับที่เข่าไว้นะคะ แขนข้างนี้ค่อยๆเปิดไปค่ะแล้วก็หน้าไป
อืม ถ้าเข่า
เข่าให้แตะ
พยายามให้ถึงให้แตะให้ถึง
ค่ะ
ถ้าคนมีปัญหาแตะไม่ถึงจะยังไงคะอาจารย์
ค่ะ เอ่อไม่ถึงก็ไม่เป็นไรค่ะทำเท่าที่ทำได้นะคะอย่าฝืนใช่ค่ะ
<laughs> ทำเท่าที่ เนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยด้วย ด้วยด้วย
ใช่
เอ่อ ร่างกายที่ยังไม่เคยเริ่มต้นเลย
ใช่ค่ะใช่เพราะฉะนั้นบางทีเข่าเราถึงนะคะแต่ว่าแขนเราอาจจะได้แค่นี้ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อคือคือไม่ต้องไปเกร็งทุกส่วนให้แบบเหมือนเป๊ะก็ได้ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆใช่ค่ะ ใช่ใช่เพียงแต่เข้าสู่ท่าให้ตามวิธีตามขั้นตอนนี้แล้วได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ
คือวันแรกๆอาจจะยังไม่ถึง
ใช่ค่ะ
เพราะวันที่สอง สาม สี่เนี่ยเราแตะถึงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วถ้าอนาคตเราถึงในท่านี้สบายๆเราจะปล่อยเท้าไปแล้วใช้มืออย่างนี้นะคะแล้วเราค่อยเอาตัวลง
อันนี้คือ
ท่าเดียวกันแต่ใช่ค่ะให้ให้ร่างกายยืดหยุ่นก่อน
ท่าต่อจากเมื่อกี้ ให้ร่างกายโอ้โห
ไม่ต้องรีบนะคะ
นี่คือระดับอาจารย์นะคะ แต่ถ้าอยากเป็นเราเราลองไหมคะ เห็นไหมคะ
สบายๆค่ะสบายๆอย่า
ลองทำได้ อ่ะ ลองทำ เด็กๆลองทำพร้อมอาจารย์
ตั้งขามาข้างนี้นะคะแล้วก็เอียงตัวมา
เอียงตัวค่ะ เอียงตัว
พับเข่าก่อนเอามือจับเข่าไว้นะคะ
เอามือจับเข่าไว้
ตั้งข้อศอกค่อยๆบิด
ตั้งข้อศอก ตั้งข้อศอกค่อยๆบิด
สบายความรู้สึกตึงแรกนะคะให้มันหย่อนนิดนึงแล้วเราค่อยกลับสู่ท่าปกติค่ะถ้าเรารู้สึกหย่อนนิดนึงเราก็กลับสู่ท่าปกติ
อ๋อ ไม่ต้องทำค้างไว้นาน
ไม่ถ้าร่างกายเราจะเป็นคนบอกเองค่ะว่าควรจะค้างแค่ไหน
อืม
ถ้ารู้สึกว่าเส้นหย่อนหน่อยก็พอค่ะแต่ถ้าใครทำนานๆไปเป็นฝึกได้นานๆเขาจะค้างได้นานค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะเมื่ออย่างนี้แล้วถ้ามีโอกาสก็เหมือนกันจะค่อยๆปล่อยกลับ
อ่าน้องคะเขาเปลี่ยนท่าแล้วค่ะ เอาขา ท่ายากแล้วค่ะทีนี้
ไม่เป็นไรค่ะเอาเท่าที่ได้ก่อนอย่าฝืนค่ะอ่าอันนี้คือท่าที่เราบิดตัวถ้าอยู่บนเตียงนะคะเราทำได้เลยนะคะตอนนี้เราจะลุก
ท่าบิด ค่ะ อ่า ลุกจากที่นอน
ลุกจากที่นอน
อ๋อ ท่าเหยียดของ อันนี้เป็นอีกข้างหนึ่ง ฝึกนะคะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน ถ้าตอนนี้ที่ เอ่อ ชมอยู่ที่หน้าทีวี บนที่นอนหน้าทีวี ลองทำตามได้ ฝึกไปก่อน แล้วก็ตอนเช้า ตอนตื่นเช้าท่านี้จะเป็นท่าที่ดี ตอนตื่น <laughs> ตอนนี้ดิฉันสงสารพรีเซนเตอร์ของเรา ไทเกอร์ไหวไหมครับ ไทเกอร์ ไทเกอร์สู้ๆ และถ้าไทเกอร์ทำแบบนี้ตลอดอย่างต่อเนื่อง หุ่นไทเกอร์จะเปลี่ยนไป <laughs> ใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค เอาเท่าที่ไหวนะครับ ไทเกอร์ครับ คุณผู้ชมที่เราให้ดูเนี่ยนะคะ เพื่อจะได้ให้เห็นว่า เอ่อ ทั้ง รูปร่างแบบนี้
ใช่ค่ะ
และอย่างน้องไทเกอร์เนี่ยก็สามารถฝึกโยคะได้ ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าโอ้โห ร่างกายของฉันเป็นอุปสรรคในการฝึก ลบเรื่องตรงนั้นออกไปเลยค่ะ วันนี้เราจะมาให้สุขภาพกับทุกท่าน อาทีนี้มาถึงตอนตื่นลุกจากที่นอนค่ะ
จะลุกจากที่นอนนะคะ ยกแขนข้างขวาขึ้นค่ะ
ยกแขนข้างขวาขึ้น
ทำขาสามเหลี่ยมเหมือนเมื่อกี้นี้ค่ะ ข้างข้างขวา เออข้างซ้ายนะคะ แล้วตะแคงตัวไปค่ะ เหมือนเรานอนตะแคงอะค่ะเอามือทับแขน
อ่า เหมือนนอนตะแคง
ใช่ค่ะ เพื่อปรับเลือดลมเรา เพราะเรานอนอยู่ตั้งนานใช่ไหมคะเราก็ปรับเลือดลมนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วค่อยๆพลิกตัวสู่ท่านอนคว่ำค่ะ ค่อยๆพลิกตัวสู่ท่านอนคว่ำ
ค่อยๆพลิกตัวสู่ท่านอนคว่ำครับ
อ่า เถิบตัวนิดนึง ออกออกข้างนอก อ่า เราเอามือประสานกันข้างหน้านะคะ ฝ่าเท้าออกจากเท้าแยกจากกันค่ะ
เท้าแยกออกจากกัน เท้าแยกออกจากกันค่ะ
อ่า ท่านี้ก็เป็นท่าพักนะคะ ลักษณะเดียวกับท่าศพเมื่อกี้คือวางทุกส่วนของร่างกายลงบนพื้นนะคะ สบายๆนะคะ
เป็นท่าพักนะคะ เหมือนท่าศพ วางทุกส่วนไว้กับพื้นสบายๆ
แต่มันจะช่วยบอกเราได้นะคะ ถ้าร่างกายเราวางบนพื้นไม่ถนัด แสดงว่าเราจะมีปัญหาที่กล้ามเนื้อเส้นเอ็นส่วนต่างๆได้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
โอเค เราจะพร้อมสู่ท่าลุกกันนะคะ
อ่า เตรียมลุกนะคะ
อ่า เอามือวางข้างหน้าอกเท้าชิดค่ะ
เอามือ เอามือวางไว้เหมือนจะวิดพื้นเลยค่ะ
ค่ะ เอาคางวางพื้นนะคะ พร้อมนะคะ ค่อยๆผลักแขนขึ้นให้สุดตัวค่ะ สุดแขนเลย หน้าเงยขึ้นค่ะ
นี
ตึงหลังไหม่คะ
ท่านี้คุ้นๆค่ะ
อันนี้คือท่างูเห่านะคะท่างูค่ะ ท่างูเห่า ลุกขึ้นด้วยท่าที่แรกนะคะ ท่าที่สองตั้งขาขึ้นเป็นท่าโค้งๆค่ะ อ่า โค้งๆนะคะ ขาแขนไม่ขยับนะคะ อยู่กับที่นะคะ เสร็จแล้วค่อยๆหย่อนพุงลงไปค่ะ ใช้อยู่ท่าเดิมแต่ใช้ความรู้สึกหย่อนพุงลงไป
เหมือนแอนก้น
จะรู้สึกว่าก้นเราโดนผลักถูกไหมคะ
เหมือนแอนก้นนะคะ
ถูกค่ะ
น้อง อันนี้เป็นท่าท่าที่ได้จริงๆได้จริงๆ
นะคะ มันจะดันก้นนะคะ แล้วก็ดึงกล้ามเนื้อในก้นเรา แล้วก็หมายถึงเอว รู้สึกไหมคะว่าเอวเราตึงนะคะ อ่า อันนี้เป็นท่าหมาโค้งๆนะคะ เสร็จแล้วเป็นแมวบิดขี้เกียจ มือขาไม่ ไม่ ไม่ขยับเหมือนกัน แต่เอาหัวลงพื้นค่ะ
อืม โอ้โห ต่อไปนี้เวลาจะลุกจากที่นอน ไม่ใช่ลุกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วนะคะ ท่านจะมีท่าในการลุกค่ะ
เราจะรู้สึกว่าใต้รักแร้เราตึงถูกไหมคะ ใต้รักแร้เราจะมีต่อมน้ำเหลืองนะคะ
อ่า
ให้โอกาสที่มันยืดนะคะ ให้มันสูบฉีดเลือดฉีดน้ำเหลืองใต้รักแร้นิดนึง เสร็จแล้วปล่อยมือออกไปแล้วเอาตัววางบนเท้าค่ะ
อือหือ
เอาก้นไปวางบนเท้า
อันนี้จะเหมือนท่า
อันนี้คือท่าเด็กค่ะ
เขียด อาเขียดไหมไม่ใช่
ลงหัวลงเลยค่ะ อ่า หัวลง
อย่างอย่างไทเกอร์เขาก็จะมีปัญหาติดพุงไหมคะอาจารย์
มีค่ะ
และอย่างนี้จะต้องมีวิธีการแก้ยังไงคะ อ๋อ ไทเกอร์จะต้องมีหมอนข้าง
เอาเท้าวางกับพื้นเลยค่ะ อ่า แล้วก็นั่งลงไปบนนี้ นั่งได้ไหมคะ แล้วเอาก้มลงได้ไหม เอามือวางข้างตัวได้ไหมคะ ข้างข้างลำตัวอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นวิธีการสอนสำหรับเอ่อ
อ่ะ ถ้าไม่ไม่จะหน้าที่ไหมเอามือวางไว้งี้ค่ะเอามือวางไว้งี้ โอเคค่ะ
ต้องแต่ต้องค่อยๆฝึกได้
ค่ะ คือท่าท่าทุกท่าที่เลือดลงหัวนะคะ มันก็คือการที่มันเป็นท่าที่ดีที่สุดที่เลือดลงหัวนะคะมันปกติ
อืม
เราจะไม่ค่อยได้เอาเลือดขึ้นไปเลี้ยงที่หัวนะคะ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยน้องมีปัญหาทางด้านเอ่อพุง
ใจเย็นค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
ก็ค่อยๆไม่จำเป็นว่าครั้งแรกจะต้องหัวติดพื้นอย่างอย่างน้องนี่เลยไม่ได้นะคะ
ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้ค่ะอ่า
ก็อาจจะใช้อุปกรณ์เสริมอย่างเช่นหมอนข้างอ่ามีเบาะรองที่ด้านหลังอะไรอย่างนี้สำหรับน้องที่
มีเบาะรองค่ะมีเบาะมี ค่ะ
big size นิดหนึ่ง
ค่ะ
เอาละค่ะ
ก็โอเค อ่ะค่อยๆใช้ตัวยกตัวขึ้นค่ะ
ค่อยๆยกตัวขึ้
ตั้งตัวขึ้น
น
โอเคตั้งตัวขึ้น
โอ้เป็นไงครับ
ตั้งตัวขึ้นสิ่งสำคัญนะคะ สิ่งสำคัญคือเชิงการตั้ง
<laughs> เป็นไงเป็นไง
เชิงการคือตรงนี้นะคะเชิงการตั้งอกเปิดไหล่เปิดหน้ามองตรงค่ะ
ค่ะค่ะ
จะรู้สึกตัวเองสง่างามไหมคะ
เป็นไงบ้างครับเจ
อ่า
เมื่อยครับ
ฮะ
เมื่อยครับ
เมื่อยเหรอได้ได้เส้นได้ยืดเส้นเลยไหม
ได้ครับ
ไทเกอร์เป็นไงครับ
เมื่อยครับ
เมื่อยแล้วดีไหมอะ
ดีครับ
มีร้อนๆหนาวๆในตัวไหม
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มี <laughs> ฝึกไว้ฝึกไว้อันนี้อันนี้ดีอันนี้เป็นท่าลุกลุกจากที่นอนทำเองได้ไหมคะจำได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้
อ่ะลองอีกทีหนึ่งอ่ะพร้อมๆกันนะคะตอนนี้เรากำลังจะ
เอาไปสู่ท่านอน
อ่าเอานอนหงายเอานอนนอนคว่ำนอนคว่ำง่ายๆ
เข้าสู่ท่างูค่ะ
<laughs>
ขาชิดมือวางข้างหน้าอกตั้งขาขึ้น
ขา ขาชิดมือวางข้างหน้าอกยกขึ้น
พร้อมนะคะยกตัวขึ้นให้สุดแขนค่ะหน้าเงยขึ้นค่ะ
สุดแขนค่ะ ท่านี้ดูเหมือนจะง่ายนะคะน่าจะทำได้กันเยอะนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน
ท่านี้ถ้าคนปวดหลังนะคะ เป็นท่าแก้ปวดหลังค่ะ
อื
นะคะ
ม
อ่า
เด็กๆบางคนที่อายุน้อยๆอาจจะมองว่าสุขภาพยังดีอยู่อาจจะไม่เจออะไรนะคะแต่เพราะถ้าหากว่าเราได้ฝึกตอนนี้อนาคตข้างหน้าเราก็จะมีสุขภาพที่ดีด้วยไม่ปวดเมื่อย
เขาจะมีต้นทุนไว้แล้วค่ะ ถ้าเด็กเล็กๆได้ฝึกนะคะ
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นการฝึกโยคะไม่มีจำกัดอายุนะคะ
พร้อมแล้วดันก้นขึ้นค่ะ
ดันก้นขึ้นค่ะ
เสร็จแล้วค่อยๆหย่อนพุงลงค่ะ เราก็จะ
แอนตูดนะคะตูดงอนๆเลยค่ะ <laughs>
โอเคอ่าแล้วก็ท่าที่สามนะคะท่าแมวบิดขี้เกียจค่ะหัวแตะพื้น
อ๋อเหมือนกับค่อยๆเราจะค่อยๆลุกขึ้นลุกขึ้นไทเกอร์เอาที่ง่ายๆนะคะเอาที่สบายนะคะไทเกอร์
ทำเท่าที่ทำได้ค่ะไม่ต้องฝืน
ทำเท่าที่ทำได้ครับ
อ่าสุดท้ายนั่งลงไปบนเท้าค่ะ แล้วเอามือสองข้างวางข้างลำตัว ให้ตัวแฟบที่สุดเท่าที่จะแฟบได้
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ตั้งตัวขึ้นค่ะ
แค่นี้ก็ได้เหงื่อแล้วนะคะเนี่ย ได้ไหมได้เหงื่อไหม
ได้ครับ
ยิ่งกว่าวิ่งสามรอบไหม
พอๆกันครับ
พอๆกันเลยอ่ะจริงไหม
ขอพิธีกรสาวสักรอบสิคะจะรู้ได้เหนื่อยไหม
อย่าพึ่งเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวดิฉันจะขอกลับไปทำที่บ้าน
เอาจะดูจะ
นะคะ
จะดูจะ
ดูจะ
อ่ะดูท่าต่อไปเลย
ดู
ขอดูขอดูครับ
ค่ะ
นี่หกแล้วนะ
<laughs> ท่าต่อไปเลยค่ะ
หกท่าแล้ว
<laughs> เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวตอนท้ายเลยทำให้ดูค่ะ
น้องเจครับจับไมค์ครับ
<laughs> อะไรเนี่ยโถเอ้ยท่าง่ายมากเลยอาจารย์คะเชิญค่ะท่านี้หนูชอบค่ะ <laughs> ช่างภาพ
เราเริ่มด้วย
ช่างภาพเตรียมพร้อมนะคะเดี๋ยวเราจะจับโยคะให้หมด
เราเริ่มด้วยจระเข้นะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ
จระเข้นะคะ
จะเอาแบบตื่นแล้วได้ไหมคะ
อ่า พร้อมนะคะ
ต้องต้องต้องเอาขายังไงคะชิดหรือ
อ่า ถ้าอยู่ท่าเตรียมขาชิดค่ะ มือวางข้างลำตัวค่ะ
อ่ะ อย่างนี้ค่ะ
มือข้างลำตัวครับชิดหน้าอกนิดนึงนะคะ
<laughs> ชิดหน้าอกค่ะ
ค่ะ ทางวางพื้น
ค่ะค่ะวางพื้น
พร้อมแล้วดันแขนขึ้นค่ะ
เออ ทำต่อ
ดันแขนขึ้นค่ะ
ดันแขนขึ้นค่ะ
อ่า สุดแขนเลยค่ะ
ก็ธรรมดาค่ะ
เท้า เท้าปล่อยค่ะ
เท้าปล่อยค่ะอ๋ออย่าจิกเท้าค่ะโอเค
ค่ะ ใช่ค่ะเงยหน้าขึ้นพยายามให้
เงยหน้าขึ้น
พยายามให้ลำตัวแนบพื้นให้มากที่สุด ลำตัวส่วนล่างอะค่ะ
แล้วเสร็จล่างค่ะ
แขนตึงค่ะ
ถึงไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าตึงอยู่ค่ะ มันจะไม่ลงใจเย็นๆค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ค่อยเป็นค่อยไป
โอเคค่ะท่านี้ได้ค่ะโหมันยืดจริงๆคุณผู้ชมขานี่แบบว่าโอ้ตึงตึงมากเลยค่ะดีค่ะ
นะคะ โอเค ตั้งยกก้นขึ้นค่ะเป็นท่าโค้งๆนะคะ
ยกก้นขึ้นค่ะ ท่านี้อย่าถ่ายตูดนะคะ จะไม่ดี
อันนี้คือท่าหมาบิดขี้เกียจนะคะ
เนี่ยชอบเป็นตะคริวค่ะ
ก็ เอาหัวแตะพื้นค่ะ
หัวแตะพื้นค่ะ
ค่ะ
หัวแตะพื้นโอ้สบายมากเลยค่ะ
แขนตึงนะคะ รู้สึกว่าใต้ท้องแขนตึงนะคะ
ศีรษะแตะพื้นไทเกอร์
ได้
ตำแหน่งคือใต้ท้องแขนตึงถูกไหมคะ หัววางแตะพื้นนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วปล่อยตัวลงไปค่ะ เอาขา เอาก้นไปวางที่เท้า แล้วก็มือวางข้างลำตัว หงายฝ่ามือขึ้น
หายฝ่ามือขึ้น
พยายามให้ตัวแบนที่สุดค่ะ ตัวราบแฟบให้มากที่สุดนะคะ อ่า เวลาเราลุกนะคะ อย่าเพิ่งลืมตานะคะ ตั้งตัวขึ้นก่อนนะคะ เพราะว่าเลือดจะต้องไปขึ้นวิ่งขึ้นไปเลี้ยงหัวและเลี้ยงดวงตา มันจะทำให้เราหน้ามืดได้นะคะ โอเค ตั้งตัวขึ้นค่ะ ยกตัวขึ้น
ตอนนี้ยังไม่ต้องลืมตาใช่ไหมคะ
เชิญค่ะ เชิญการตั้งอกเปิดไหล่เปิดหน้ามองตรงค่ะ
แล้วก็ลืมตา
เรา เรา อ่า เราเข้าสู่ท่าเราจะรู้สึกพอบอกว่าตัวตั้งแล้วมันจะเกร็งใช่ไหมคะ ค่อยๆผ่อนคลาย
อื
แล้วเอามือวาง
ม ได้เลยค่ะได้ง่ายไทเกอร์บอกว่าทำไมไม่เปลี่ยนตัวไทเกอร์บ้าง <laughs> ไทเกอร์เป็นไงคะไทเกอร์
ก็ดีครับ
จำท่าได้ไหมครับ
จำได้
จะจะเอาไปใช้ตอนตื่นนอนบ้างไหมครับ
ก็ลองดูครับ
อ่าต้องลองดูแล้วเดี๋ยวเที่ยวหน้าไทเกอร์หัวจะถึงพื้นได้แน่นอนตัวเขาอ่อนตัวเขาอ่อนอ่ะอันนี้เป็นท่าแรกง่ายๆคุณผู้ชมก่อนที่คุณผู้ชมจะลุกจากที่นอนโดยปกติแล้วนะคะคนเรา
ใช่ค่ะ
ลืมตาปุ๊บลุกพรวด
ใช่ค่ะ
บางทีมีอาการหน้ามืดก็มี เคยอ่านหนังสือเขาก็บอกว่าถ้าตื่นแล้วเนี่ยให้ เอ่อ ให้ลืมตามองก่อนสักพักหนึ่งอาจารย์
ใช่ค่ะ
แล้วเราค่อยค่อยๆลุกจากที่นอน เพราะไม่อย่างนั้นมันจะเกิดอาการวูบจริงๆนะคะผู้ชม และยิ่งปัจจุบันนี้ด้วยอาหารการกิน
ใช่ค่ะ
ด้วย เอ่อ อากาศที่มันเปลี่ยนไปเยอะมากมายเนี่ย มันก็จะวูบ สมัยนี้พูดกันตรงๆนะคะ เอ่อ คนที่ เอ่อ เสียชีวิตด้วยอาการวูบต่างๆ มีเยอะมาก เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยค่ะอาจารย์
ไม่ต้องมีอุปกรณ์เลยค่ะ
แค่คุณต้องใส่ชุดนอนนะคะ <laughs> ถูกไหมคะ คุณต้องใส่ชุดนอน ท่านี้ง่าย
เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์บ้าน
ช่างภาพ ช่างภาพอยากจะลอง เดี๋ยวท้ายๆ เดี๋ยวจะจับลองให้หมดเลย
ๆเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์บ้านๆให้ลองนะคะ ว่าอย่างที่จะไปสอนตามสถานที่ต่างๆตามวัดอะไรเนี่ย เราใช้อุปกรณ์ง่ายๆนิดเดียวคือเชือกเส้นเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ลองกันค่ะ
เดี๋ยวจะให้ลอง แต่อันนี้เป็นวิธีการแรก
ค่ะ
ท่าแรกที่คุณผู้ชมชมอยู่วันนี้
ค่ะ
ได้ ได้แล้ว ได้ร่างกายกลับไปที่ดีแน่นอน ตื่นเช้ามาทำตามแบบนี้เท่านั้นเองนะคะอ่ะต่อไป
อย่างน้อยก็ได้ล้างหลอดเลือดหลอดน้ำเหลืองตอนเช้าละค่ะ แล้วก็ได้ยืดเหยียดร่างกายพร้อมที่จะเอาได้ทำกิจวัตรต่างๆในวันในประจำวัน
หัวมันไม่อย่างอย่างหนังไทเกอร์ จะกังวล
ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมหัวเราเขาไม่ถึงพื้น แล้วมันจะได้ไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ส่วนมากคนจะกังวลที่ท่า ต้องท่าได้
ค่ะ
ต้องจริงๆแล้วไม่ใช่ที่ท่าโยคะจริงๆคือการเรียนรู้ร่างกายเราว่าเราทำอะไร
ค่ะ
ทำแล้วได้กล้ามเนื้อส่วนไหน เวลาที่เราเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายส่วนนั้น สมมุติเราเจ็บหลัง เรารู้ว่าท่าเนี้ยเราทำแล้วมันอยู่ที่ส่วนหลัง
ค่ะ
มันจะเป็นการแก้อาการ
อ๋อ
มันเป็นการดูแลสุขภาพมากกว่าที่จะเป็นการทำแล้วท่าสวยเพราะฉะนั้นคนมาเรียนโยคะที่นี่หลับตาค่ะ
ค่ะ อืมหลับตา
ไม่ได้ลืมตาเรียนค่ะ เพราะว่าถ้าการหลับตาเนี่ยเราจะไม่มองกันเราจะไม่มีการแข่งขัน
อ๋อ อ๋อค่ะ ไม่งั้นมีแอบมองดูข้าง
เพราะโยคะไม่ใช่ไม่ใช่การแข่งขัน ฉันทำได้เธอทำไม่ได้แล้วพยายามให้ตัวเองบาดเจ็บ
ๆอ๋อ ค่ะ
จะไม่มีการแข่งขัน จะใช้วิธีหลับตา
อื
แล้วก็
ม
สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือสมาธิ แล้วสมองต้องสั่งการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางครั้งเราให้งุ้มนิ้วเท้า
ค่ะ
นั่นคือสมองสมองจะต้องสั่งการ เราไม่ต้องดูว่าเรางุ้มไหม นิ้วเท้า
โดยหลับตาแล้วก็ใช้สมองสั่งการไปที่เท้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นสมาธิต้องนิ่ง
อ๋อ
สมาธิในการเรียนโยคะคือส่วนนี้แหละค่ะ
ค่ะค่ะค่ะเอาละค่ะนี่เรามีอุปกรณ์แล้วค่ะ
นะคะ อ่ะ อยู่ที่บ้านใครๆก็หาได้นะคะ อย่างเงี้ยเนาะ ใช่ไหมคะง่ายๆ
ไปตัดเชือกเอ่อซักผ้าที่บ้าน
พี่ พิธีกรสนใจไหมคะ
เดี๋ยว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 สนใจค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยืมไว้ก่อนอ่าเราจะมา
โรงเรียนปัจฉิมวัยของเขาพะงามเรียนค่ะ
เขาพะงามใช่เรียนอยู่ด้วยนะคะ
เรียนอยู่ค่ะ ค่ะ
สอนสอนทุกที่นะคะอาจารย์เป็นวิทยากรในในพื้นที่ของอปทต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะเอาละค่ะท่านี้คือ
เอาแค่สุดแขนเรานะคะ อ่ะ เอาขึ้นไปข้างบนค่ะ สุดแขนเราเท่าที่ได้นะคะ แล้วเอาไปข้างหลังค่ะ ได้เท่าที่ได้นะคะ ลมหายใจสบายๆ ไม่กั้นหายใจนะคะ อ่า หน้าเงยขึ้นค่ะหน้าเงยขึ้นรู้สึกไหมคะว่าหน้าท้องเรายืด อ่าเส้นหน้าท้องยืดเส้นหลังก็จะไม่ปวดนะคะ นะคะยืดไว้อ่าโอเคค่ะค่อยๆกลับมาค่ะปกติเราทำก็นับหนึ่งถึงห้าหรือสิบนะคะถ้าเรายังหาตัวไม่ได้อ่าทีนี้ถ้ามันมันยาวไปเอาม้วนเข้ามาก็ได้ค่ะ
อ๋อที่พันไว้นี่คือเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไป
คือเป็นตัวค้ำว่าถ้าเราไม่มีเนี่ยเราจะบังคับไม่ได้เราจะบังคับมือไม่ได้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเป็นตัวค้ำอ่าบล็อกเฉยๆอ่าอ๋อช่างภาพช่างภาพ
มันจะเป็นตัวบล็อกร่างกายเราค่ะ ค่ะอ่า ค่ะ อ่า
ช่างภาพเราทำตามอยู่นะคะ
ค่ะพออยู่อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอียงไปทางด้านซ้ายค่ะ แขนขวาตรงนะคะเอียงตัวข้างซ้าย สีข้างด้านขวาตึงไหมคะ ตึงนะคะค้างไว้ไม่ต้องไม่ต้องฝืนนะคะเอาแบบสบายๆค่ะเอาแบบ
อย่าฝืนนะคะเพราะเดี๋ยวไม่งั้นแล้วมันจะยิ่งปวดเส้น
ห้ามอ่า ใช่เหมือนเรายืนยืนสบายๆค่ะลำตัวตรงนะคะ สบายๆสีข้างสีข้างจะยืดนะคะโอเคก็นับประมาณห้านะคะค่อยๆเอากลับคืนขึ้นค่ะ อ่า ไปอีกข้างหนึ่งค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่อยๆช้าๆค่อยๆลงค่ะ
นะ
แต่แขนบนตึงไว้นะคะ
แขนบนตึงครับ
ค่ะ
นับถึงห้า
ไม่ฝืนนะคะไม่ไม่ต้องเกร็งดึงจนเจ็บมือนะคะปล่อยให้แขนข้างหนึ่งดึงอีกข้างหนึ่งขึ้น จะรู้สึกถึงเอวถึงสะโพกไหมคะอ่านะคะ
ท่านี้ได้อะไรคะ
ได้ยืดเอวสะโพกและสีข้างค่ะ
อ๋อ
นะคะ ค่อยๆยืนขึ้นนะคะอ่าเสร็จแล้วเอาลงมาข้างล่างค่ะเอาลงมาข้างล่าง
เป็นเซตใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
เซตหลัง ซ้ายขวา
ใช่ ดึงไปข้างนี้ค่ะดึงตรงๆไปข้าง
ท่านี้ผู้สูงอายุที่ชมอยู่ ก็สามารถทำได้นะคะสำหรับท่านผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ ยกแขนแต่ตึงที่ไหนคะ ลองบอกที่ยกแขนเนี่ยรู้สึกตึงที่ไหน ตึงไหล่และตึงขาข้างนี้ไหมคะ ใช่ไหมยกแขนแต่ตึงขานะคะนะคะแต่ตึงขาข้างนี้โอเคค่อยๆกลับคืนค่ะ
อ่า
อ่ะอีกข้างหนึ่ง
ท่านี้ท่านสามารถทำได้ทุกวันในช่วงเวลาใดก็ได้
ค่ะ
เป็นเซต
นอกจากขาแล้วถ้าบิดให้ดีจะตึงที่ก้นด้วย รู้สึกไหมคะ อ่า โอเคค่อยๆกลับคืนค่ะ ค่ะ
เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงครับดีไหมครับ
ดีครับ
ปกติเคยโยคะมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับ
เหรอแล้ววันนี้เป็นไงบ้างชอบไหม
ชอบ
กลับไปจะลองทำไหมคะ
ลองครับ
ลองนะ ไทเกอร์เป็นไงครับไทเกอร์
ดีครับ
ดีไหมครับกลับไปจะฝึกอีกไหมครับ
ดีครับ ต้องลองครับ
ต้องลองต้องลองอ่ะต้องลองอันนี้เป็นอีกหนึ่งท่าง่ายๆ
ตอนนี้ตอนนี้เราไม่ไม่อาศัยอุปกรณ์เราจะให้รู้ว่า เลือดลมมีการหยุดแล้วเดินจริงไหมนะคะเอาวางที่พื้นเลยค่ะ
ค่ะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาฝึกเลือดลมกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
จะได้รู้ว่าเราเปิดประตูลมนะคะอ่าแขนข้างขวานะคะแตะไปที่ สะบักข้างซ้ายเสร็จแล้วแขนข้างซ้ายกดที่ แล้วดูนะคะ ดูข้างหลังจะเป็นลักษณะนี้นะคะ
ดูนะคะคุณผู้ชมดูด้านหลังนะคะ
กดได้แค่ไหนแค่นั้นอย่าฝืนนะคะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ และด้านหน้าจะอยู่ลักษณะนี้ หัวไม่ค้ำนะคะ แล้วก็ยืนสบายๆค่ะ ฟังเสียงนกนะคะ เสียงลมใบไม้พัดนะคะ
อันนี้ต้องอยู่กี่
ประมาณนับหนึ่งถึงยี่สิบค่ะนะคะ
นับหนึ่งถึงยี่สิบไป
โอเค แป๊บหนึ่งค่ะ
ก็เกือบหนึ่งนาทีเนาะ
หนึ่ง
ตรงนี้เราฝึกอะไรคะอาจารย์
เอ่อ จะเป็นการเปิดประตูลมที่แขนด้วยนะคะ เดี๋ยวเลือดจะ ตอนนี้เราหยุดแขน แขนทั้งแขนเราหยุดเลือดเราจะไม่ ไม่เดินนะคะ เดี๋ยวพอเราเอาแขนกลับคืนเลือดจะพุ่งกลับไปที่จากต้นแขนจนถึงปลายนิ้วนะคะ
ค่ะ อ๋อ
คนทำจะรับความรู้สึกได้นะคะและระหว่างอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นในระหว่างที่เราหยุดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันจะทำให้ตัวกล้ามเนื้อเรายืดหยุ่นขึ้นค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ สักแป๊บหนึ่งปล่อยไว้นะคะ
ตอนนี้ช่างภาพ <laughs> อยากจะสอดเอ่อสาดกล้องไปที่ด้านหลังมาก
ค่ะ
ฝึกกันด้วย ได้ฝึกกันด้วย
อ่า
เพื่อสุขภาพ สุขภาพดีไม่มีขายจริงๆนะคะคุณผู้ชม ถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายด้วยตัวเอง
โอเคค่ะ อ่ะลองค่อยๆปล่อย อย่าเพิ่งเอาแขน ปล่อยแขนข้างนี้ลงก่อนนะคะ แล้วแขนข้างนี้ชี้ฟ้าค่ะ
ต้องค่อยๆเป็น step ต้องค่อย
รู้สึกไหมคะว่าชา วูบวาบค่อยๆเอาลงค่ะ
ๆว่า
แล้วก็จะรู้สึกอีกทีหนึ่งนะคะ มันจะเป็นการล้างหลอดเลือดหลอดน้ำเหลืองเรานะคะ อ่า เราทำแล้วต้องทำอีกข้างหนึ่งนะคะ
ต้องทำอีกข้างเพื่อความ balance นะคะ
อีกข้างหนึ่ง อ่า แล้วก็
วันหนึ่งทำท่านี้ยี่สิบครั้ง เออนับหนึ่งถึงยี่สิบแค่นั้น
ใช่ค่ะ
ทำได้หลายรอบไหมคะตอนหนึ่ง
ได้หลายรอบค่ะ ถ้าเรารู้สึกนั่งทำงานแล้วปวดแขน หรือว่ารู้สึกว่า เออ เราเขียนหนังสือหรือขับรถนานๆเนี้ย เราทำได้ค่ะ
ค่ะ
ทำได้ ไม่ ไม่มีขีดจำกัดหรอกค่ะ เป็นการยืดหยุ่นนึกขึ้นได้ตอนไหนเราก็ทำ
อ๋อ ค่ะ วันหนึ่งก็คือทำได้หลายๆรอบ
ค่ะ
แต่รอบหนึ่งก็ไม่น่าเกินนับหนึ่งถึงยี่สิบ ถ้าเกินนี้ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราจะอยากอยู่นานได้แค่ไหน
อ๋อ
บางคนยืดแล้วก็อาจจะอยู่ได้ถึงสามสิบ
อ๋อ
แล้วแต่ค่ะ
ค่ะแล้วแต่
แต่ว่าพวกฝึกใหม่ๆก็อย่างน้อยสักยี่สิบ เพราะว่าถ้าเร็วกว่านี้เลือดน้ำเหลืองที่หยุดมันจะไม่ทำให้เรารู้สึกได้
ค่ะค่ะ
นิดนึง
เป็นไงครับน้องเจตอนนี้เป็นไงตึงไหม
อ่า นอก
ตึงแขนครับ
ตึงแขนไทเกอร์เป็นไงครับ
หน้ามืดครับ
หน้ามืด ไทเกอร์หน้ามืดหมายความว่าไงไทเกอร์หิวหิวหรือเปล่าหรือยังไงครับ
เปล่าครับ
อันนี้อันนี้เป็นอาการหน้ามืดอันนี้เป็นเรื่องปกติไหมคะ
หน้ามืดจริงๆเหรอคะ
จริงไหมครับอ้าวไทเกอร์นั่งก่อน
หน้ามืดเลิกหน้ามืดเลิกเลย อย่าฝืนค่ะ
อย่าฝืนค่ะคุณผู้ชมคือด้วยน้องน้องเขาไม่เคย
โอเคค่ะ ค่อยๆปล่อยออก
ฝึกการโยคะเพราะฉะนั้นการฝึกโยคะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะมีหลายคนไปเปิด YouTube อาจารย์ไปเปิด YouTube แล้วก็ฝึกตาม
คือจริงๆโยคะเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แต่ว่าอย่าฝืนขออย่างเดียวคืออย่าฝืน
อย่าฝืน อืม
สมมุติว่าเข้าสู่ท่านี้ได้ แล้วเรายืนได้ประมาณสักห้าหรือสิบ
แล้วอย่างอย่างไทเกอร์นี่อ่ะถ้าถ้าไม่ถึงยี่สิบก็เอาสักสิบได้ไหมคะ
สิบห้าก็ยังดีค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เป็นการบ่งบอกว่าสุขภาพนะเราต้องต้องเริ่มดูแลตัวเองแล้วนะคะ
อืมสุขภาพ เริ่มดูจากสุขภาพไทเกอร์ไหวไหมครับไหวอยู่ไหวอยู่นะนะหายใจดีๆนะหายใจดีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆ